เจออินทิเกรตเศษส่วนให้ทำแบบนี้ครับอ่ะไปดูดินะครับ สมมุติว่าเราเจอนะครับอินทิเกรตหนึ่งส่วน x กำลังสามเนาะลบด้วย สอง ส่วน x กำลังสองเนาะทำไงดี อันดับแรกนะครับ ทุกคนจ๋าเราจะต้องเตะนะครับอีตัวที่มันเป็นตัวส่วนที่เป็นตัวแปรที่อยู่ตัวเป็นตัวส่วนเนี่ยเตะขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ กลายเป็น x กำลังติดลบสามใช่ไหมครับ อันนี้เราก็เตะเหมือนกันเนาะกลายเป็น สอง x กำลังลบสองเตะลงไปแบบนี้ก่อน ทุกคนจ๋าเห็นไหมครับ มันก็จะไม่ใช่อยู่รูปเศษส่วนแล้ว จากนั้นเราอินทิเกรตเลย การอินทิเกรตที่สอนไปเมื่อกี้ที่แล้ว คือการที่เราเอาเลขชี้กำลังบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งใช่ไหมอ่ะก็เป็นลบสามบวกไปหนึ่งนะครับ แล้วก็หารด้วยเลขชี้กำลังตัวที่เราบวกไปหนึ่งนะครับอ่ะลบด้วยสองเขียนไว้ก่อน เขียนถ้าเป็นค่าคงที่เราเขียนติดไว้อยู่แล้วนะครับ ก็จะกลายเป็นลบสองบวกด้วยหนึ่งแล้วหารด้วยอะไรครับลบสองบวกด้วยหนึ่งแล้วเจ้าจงอย่าลืมว่าเราต้องบวกค่า c ด้วยอ่ะ คิดเลขหน่อยครับลบสามบวกหนึ่งก็จะกลายเป็น x กำลังลบสองส่วนด้วยลบสองจริงไม่จริง จริงเนาะอ่ะลบอยู่นะ ก็กลายเป็นลบสอง x กำลังลบหนึ่งแล้วส่วนด้วยลบสองบวกหนึ่งกลายเป็นลบหนึ่งนะครับ แล้วบวกสี่และทีนี้ทุกคนครับ ถ้าเกิดเลขชี้กำลังติดลบจริงๆตอบแค่นี้ก็ถูกแล้วนะ แต่เขาจะไม่นิยมตอบให้เลขชี้กำลังติดลบ เราเลยเตะไปข้างล่างสักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่งเนาะ เตะลงไปข้างล่างก็จะกลายเป็นลบหนึ่งส่วนด้วยสองนะครับ แล้วก็ x กำลังสองจริงไม่จริง เราเตะตรงนี้ลงล่างเลขชี้กำลังจะเป็นบวกใช่ไหมครับ ลบสองตรงนี้เอามาเขียนไว้ข้างหน้าได้ใช่ไหมครับอ่ะลบหารลบหารลบเนาะลบหรือลบตัดกันก็จะกลายเป็นบวกใช่ไหมครับ บวกด้วยนะครับเรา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 ก็เตะ x กำลังลบหนึ่งลงล่างก็จะกลายเป็นสองส่วนด้วย x กำลังหนึ่งหรือสองส่วน x บวกสี่เสร็จทุกคนครับ โอเคปะจำแนะนำไปใช้ฝึกทำขอให้คะแนนสอบแคลคูลัสจงเป็นของพวกคุณ ขอให้พวกเราอินทิเกรตให้คล่องฝึกฝนและทำบ่อยๆเราจะเก่งขึ้นแน่นอนครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ